นะ แล้วก็มา Facebook แล้วเดี๋ยวนี้เด็กๆก็จะชอบเล่น Instagram กันเยอะเหมือนกันเนาะอ้าว ก็อ่ะคุยถึงเรื่องเพลงเดือนนี้เดือนนี้มีเพลงใหม่หลายเพลง เดี๋ยวจะมีหนังใหม่เข้าไง มีนาคีสองเข้าไงเดี๋ยวเราก็จะมีเพลง
หนูจะไปดู
หนูจะไปดู
ละครไอ้ทุยในภาพยนตร์
อ๋อ หนูคิดว่าหนูจะไปดูแน่นอนหนังเข้าวันที่เท่าไหร่ ไม่รู้แต่คิดแล้วบอกว่า เดี๋ยวฉันฉันจองตั๋วไปแล้วแต่ฉันยังไม่รู้เลยว่า หนังจะเริ่มวันที่เท่าไหร่ อ้าว แล้วก็มีเดือนนี้มีจับฉลาก แล้วก็เดือนนี้มีชวนเพื่อนๆมา test ได้นะคะสำหรับเดือนนี้ถ้าเกิดใครว่างไม่รู้จะทำอะไร ปันดาอย่างแบบหนูเงี้ยใช่ป่ะวันวันหนึ่งอาจจะนั่งผัดกับข้าวอยู่ที่บ้านใช่ไหมลูกชช่วงนี้หนูทำอะไรคะทำเมนูอะไรคะกระทะเหล็กมาก หนูทำอะไรอยู่บ้านคะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำแล้วเปิดเทอมแล้ว
อ้าวเหรอ เห็นที่ล่าสุดที่โพสต์ในเฟซนี่ อันนี้เขาโพสต์ตลอดนะเขาทำอะไรนะกะหล่ำผัดน้ำปลาใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมอ่ากะหล่ำผัดน้ำปลาเนี่ยเขาทำเป็นเชฟกระทะเหล็ก <laughs> เชฟกระทะเหล็กมาก ก็ถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะคะ ของใครที่แบบเพื่อนปิดเทอมอาจสามารถชวนเพื่อนมา test กับเราได้ มา test ความรู้ภาษาอังกฤษแบบ test แบบไม่เครียด ก็สนุกสนุกไปก็มีจับฉลากมี test นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเรียนในเรื่องของ อี พี มันก็จะมีคอร์สพิเศษก็คือคอร์สชื่อว่าฟิตอังกฤษพิชิต อี พี นั่นแหละสำหรับคนที่จะไปสอบเข้า English Program โอเคเนาะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นช่วงเบรกของเราไปด้วย แต่พี่ก็จะมาสอนในเรื่องของสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งก็คือเรื่อง since for since กับ for ใครยังไม่เคยได้ยินไม่เคยรับรู้เรื่องนี้เลย ยกมือค่ะ อ่ามี
ได้ยินคำว่า since นะเคยได้ยินแต่คำว่า for
since กับ for เคยได้ยินอยู่เนาะแต่เคยได้ยินผ่านผ่านหูมา แสดงว่าคนที่ไม่ยกมือเนี่ยจะต้องความรู้ฟิตเปรียะแน่นปึก ฉะนั้นเรียกถามใครก็ได้ ถูกไหมคะ ยกเว้นคนที่ยกมือแล้วแสดงว่าอันนั้นเขาก็ยอมรับตัวเอง <laughs> since กับ for อันนี้มันมีรากฐานมาจากเรื่องของ tense แหละ อืม ที่เราบอกว่าอ่ะ tense ก็มีหลาย tense มีอดีตปัจจุบันอนาคตใช่ปะแต่ซึ่ง since กับ for พอเห็นอันเนี้ยที่โรงเรียนชอบออกข้อสอบไหมเรื่องเนี้ย ให้เลือกเติม เดี๋ยวคอยดูยังไงยังไงทำนายว่าที่โรงเรียนต้องออกข้อสอบ since กับ for แน่นอน มั่นใจมาก ออกไหมใครเคยเห็นข้อสอบ since for ที่โรงเรียนของเราแล้วบ้างยกมือ เห็นไหมเนี่ย เห็นปะ เห็นไหมพี่เป็นคนที่ดูดวงได้แม่นมากลูกฉะนั้นนะพี่บอกได้เลยว่า since for จะต้องออกข้อสอบที่โรงเรียนอย่างแน่นอนนะคะอ่ะออกข้อสอบว่าอะไร เขาจะให้เลือกระหว่าง since กับ for ว่าเฮ้ยอันไหนเติม since อันไหนเติม for แต่ก่อนอื่นที่หนูจะเข้าไปดูตรงนั้นว่าอันไหนเติม since เติม for หนูต้องรู้ประวัติศาสตร์มาก่อนลูกว่าเฮ้ย since for มันใช้เมื่อไหร่อ่ะขอความหมายก่อน since แปลว่าอะไร ตั้งแต่อ่าแล้ว for ล่ะคะ
สำหรับ
For แปลว่าอะไร สำหรับ อันนี้พี่ไม่ได้พูดความหมายของ for ที่แปลว่าสำหรับลูก คือ since กับ for จำไว้นะคะ มันมีหลายความหมาย แต่ในตอนนี้ความหมายที่เราจะเทียบกันคือ for มันจะใช้บอก บอก บอกช่วงเวลาดีมาก อ่า บอกช่วงเวลา ได้ปะคือมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเวลาค่ะ คือเอาจะบอกว่า since เนี่ยแปลว่าอะไร since แปลว่าเพราะว่าก็ได้ตัวเอง เพราะว่าความหมายก็เท่ากับคำว่า be อะไรคะ because จดไปนะคะสำหรับคนที่เรียนรู้มาแล้วว่า since เนี่ยนอกจากจะแปลว่าตั้งแต่ยังแปลว่าอะไรได้อีกคะ แปลว่าอะไรได้อีกคะพอแชร์ด้านหลัง เร็วเร็วอ่ะจำ since แปลว่าอะไรได้บ้างลูกอ่ะทวนเองเลย since แปลว่าอะไรคะ อะไรคะ ตั้งแต่อันนี้ถ้าตอบไม่ได้แย่มากนะคะเพราะว่าชี้อยู่นะคะ ตั้งแต่และ since แปลว่าอะไรได้อีกคะน้องโอม since แปลว่าอะไรได้อีกคะพูดเมื่อกี้เลยค่ะ be อะไรคะ เท่ากับ be อะไรคะ because แปลว่าอะไรคะ เพราะว่าจดไปค่ะ ถ้าตอนนี้นะคะยังแบบงงๆมึนๆอยู่นะคะ จดไปตอนนี้ก่อนค่ะว่า since มีสองความหมายคือ ตั้งแต่กับ กับ เพราะว่า โอเคไหมคะ ตั้งแต่กับเพราะว่า แต่ความหมายที่เราจะคุยกันวันนี้คือความหมายที่แปลว่า ตั้งแต่ โอเคนะคะ ต่อมาค่ะ for แปลว่าอะไรได้บ้าง หนึ่ง for ไว้บอกอะไรคะ ถ้าตอบไม่ได้อ่านเอาค่ะ บอกอะไรคะ ช่วงเวลา นอกจากนั้น for แปลว่าสำอะไรดีคะสำหรับ for him for her ใช่ไหมลูก โอเคนะคะอ่ะแปลว่าสำหรับก็ได้ และ for ยังมีความหมายเท่ากับ since เท่ากับ because for แปลว่าอะไรได้อีกคะ เร็ว เพราะว่าดีมาก สรุปของสรุปนะคะในเรื่องของความหมาย อ่ะทวนได้พี่ since แปลว่าอะไรได้บ้างหนึ่งตั้งแต่กับสองเพราะว่า และ for แปลว่าอะไรดีขอสามความหมายหลักๆหนึ่ง for ไว้ใช้ บอกช่วงเวลา แล้วก็ for แปลว่าสำหรับและ for ยังแปลว่า เพราะว่าได้อีกด้วย โอเคไหมคะ ทีนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของตั้งแต่กับบอกช่วงเวลานะ อืม ก็คิดง่ายๆนะคะ อันเนี้ย since บอกว่าตั้งแต่ ตั้งแต่นี้มันใช้ tense อะไรอะเร็ว ช่วยคิด แล้วถามน้องเทนนิสดีกว่า ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันน้องเทนนิส เราสอนกันมาอย่างตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันใช้อะไรใช้อะไรใช้อะไร ใช้ verb อะไรนะ สองเป็นเวลาช่วงไหนสองอ่ะค่อยๆทบทวนค่อยๆระลึกดีๆถ้าเป็น verb ช่องสองคือเวลาช่วงอะอะไร อดีตอ่ะทีนี้หนูคิดเลยลูก ควักชีตขึ้นมาดูค่ะดีมากค่ะควักชีตขึ้นมาดูเลยค่ะ อดีตจนถึงปัจจุบันอ่ะใครไม่ได้ก็ควักขึ้นมาดูเราก็ต้องทบทวนไปเรื่อยๆอ่ะอดีตจนถึงปัจจุบัน ใช้ อ่ะควักเลยค่ะควักเลยค่ะได้ไหมคะ ใช้ verb ช่องที่ เจอยังเจอยังที่ควัก ที่ควักชีตขึ้นมาดู ใช้ตึ๊ดตึ๊ดบวก verb ช่องสามไอ้ตึ๊ดตึ๊ดคืออะไร ฮะ ดีมาก เทนนิสเจอยังคะลูก อดีตจนถึงปัจจุบัน has have บวกด้วย verb ช่องที่สามอ่านไหนเจอไหนชี้ให้พี่ดูซิ ดีมากนั่นน่ะคือพอพูดคำว่าตั้งแต่หนูต้องระลึกได้ทันทีมันคือตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็ใช้กับ has have บวก verb ช่องที่ สาม โอเคไหม นี่คือเรียกว่า present per เอ่อ present perfect อดีตจนถึงปัจจุบัน นะคะ เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเช่นบอกว่าฉันเรียนภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ <laughs> ตั้งแต่เท่าไหร่ตั้งแต่ฉันเกิดเลยอย่างเงี้ยทุกวันนี้ยังเรียนภาษาอังกฤษอยู่ไหมคะ เออใช่ก็คืออดีตจนถึงปัจจุบันเลยค่ะอนาคตจะมีไหมคะอนาคต อนาคตมีไหมคะเราต้องมีอนาคตต่อไปฉะนั้นก็คืออดีตจนถึงปัจจุบันและอาจจะดำเนินต่อไปจนถึงอนาคตผ่านไม่ผ่านทีนี้ อันนี้เคลียร์แล้วนะคะ since กับ for มันต้องประมาณนี้อ่ะต่อมา ต่างกันยังไงความแตกต่าง ความแตกต่าง คือยังไงคะ since มันคือยังไงคะ since มันบอกจุดอะไรคะ จุดเริ่มอะไร เออ since บอกจุดเริ่มต้น since เนี่ยคือจุดเริ่มต้น โอเคไหมลูก ได้ไหมคะ อ่ะเช่นอะไร เป็นปี ปีอ่ะอย่างเงี้ย อันนี้คือชัดๆเลย ได้ปะ ได้ไหมคะ เคลียร์ไหม อืมได้นะ อ่าเนี่ยคือจุดเริ่มต้น ได้ปะจุดเริ่มต้น โอเคไหมคะ ทีนี้ต่อมาค่ะ ถ้าเป็น for มันยังไงคะลูก ถ้าเป็น for ยังไงคะ บวกอะไรคะ <laughs> for บวกอะไรคะ อะไรคะ อะไรคะ ช่วงเวลา หนูเข้าใจคำว่าช่วงไหมลูก คำว่าช่วงคืออะไรคะ ยกตัวอย่างนะคะ since ตอนนี้ปีอะไรแล้วคะ
สองศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์หนึ่งแปด ใช่ไหมคะ ถ้าตั้งแต่ สองศูนย์หนึ่งสาม ถึง สองศูนย์หนึ่งแปด
เป็นช่วงเวลาห้าปี
กี่ปีเออก็จะได้เป็น for five years เข้าใจปะคะ นี่คือคำว่า for โอเคไหมลูก ได้ไหมคะ อ่า ได้ไหม ปันดาพอเข้าใจ พอเข้าใจคอนเซปต์พื้นฐานนะ อ่ะ ก่อนจะที่หนูจะลุก อ่ะ หนูตอบพี่ตรงนี้นิดนึง April คือเดือนอะไร April
เดือน
เดือนอะไรคะ เดือนอะไรคะ เมษา แล้วตอนนี้เดือนอะไรคะ
เดือนตุลา
เป็นช่วงระยะเวลากี่เดือนคะ For how many months Four นับเลยค่ะ
Month.
อ่า นับถูกแน่นะ แน่ใจนะ อ่า โอเค เชื่อ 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 ค่ะ ก็เป็นไปได้ค่ะ เชิญค่ะ seven อ่ะ เป็น seven นับถูกเปล่าอ่ะหกประมาณหกเจ็ดนั่นแหละ ก็นับไปอ่ะว่าเมษาถึงตอนนี้เดือนอะไรคะ ตุลา ตอนนี้เป็น October กี่เดือนคะ อ่าหกโอเค เนี่ยนะคะ ได้ไหมคะ หนูพอเข้าใจไหมคะ สังเกตนะคะ สมมุติว่าถ้ากรณีเด็กจะไปสอบนะคะ แล้วแบบ แล้วแบบว่ามาแบบชีวิตสิ้นหวังมากเลย พี่จะใช้ให้ใช้ทริคอย่างนี้ว่า ถ้าเวลาเป็น for อะค่ะ มันจะมีตัวเลขแล้วมันก็จะมีหน่วยอะค่ะ เข้าใจปะคะ นี่คือวิธีการจำอย่างง่ายๆที่สุดเลยว่า เฮ้ย ถ้าเป็น for มันก็จะมีเลขนะ แล้วมันก็จะมีหน่วย นั่นคือเรื่องของการเป็นช่วงเวลา เข้าใจไหมคะ อ่า ผ่านนะ นี่คือ since กับ for ฉะนั้น หนูเริ่มทำอ่ะ โอเค อ่ะ ลอง ลอง sample ให้ทางบ้านเขาดูว่าเราตอบถูกสักสี่ข้อ อ่า สี่ข้อ ผู้โชคดีสี่ท่านนะคะ ผู้โชคดีสี่ท่าน อ้าว เห็นคำว่า four o'clock อ่ะ กระดานพอไหมอ่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ขอลบข้างบน เพื่อที่จะเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวอย่างโจทย์นิดหน่อย อ่าโอเค อันนี้ใช้อะไรคะ since หรือ for since ค่ะ โอเคไหมคะ นะคะ คือถ้าหนูเนี่ย แปลอะไรไม่ได้นะคะ หนูดูลักษณะของ for นะคะ for มันจะเป็นลักษณะแบบเหมือนมีตัวเลขแล้วก็มีหน่วยค่ะ โอเคไหมคะ หน่วยของมัน เช่น หนึ่ง นาที ห้า ปี สอง เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค แต่อันเนี้ยมันไม่ใช่หน่วยนะคะ มันเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ มันเป็นบอกเวลาถูกไหมคะ นี่ใช้ since ตั้งแต่ สี่ โมง โอเคไหมอ่ะต่อค่ะ รู้ตัวค่ะ อ่ามีคำว่า twenty minutes ใช่ไหมคะ ชัดมาก for ค่ะ โอเค ต่อค่ะอ่า six years ค่ะ
Four.
ใช้อ่า for และข้อสุดท้าย หนึ่ง เก้า เก้า แปด nineteen ninety-eight ใช้ ตอบยัง nineteen ninety-eight ใช้ since โอเค เคลียร์ไม่เคลียร์ เคลียร์ไหมคะ เคลียร์ไหมคะ ทีนี้นะคะ อ่ะ พี่มียกตัวอย่างอีกอันหนึ่งอ่ะ พี่บอกว่า I have um, studied here อ่ะ ใช้อะไร
When
I have studied here ฉันเรียนที่นี่
Six.
ใช้ I was seven seven นี่คืออะไร เลขเจ็ดคืออะไรคะ
อายุ
<laughs> ไม่ใช่เจ็ดคน คือเจ็ดอะไรคะ เจ็ดอะไรคะ เจ็ดขวบค่ะ ใช้อะไร since หรือ for อ้าว เร็ว ใช้ since เพราะว่านี่คือตั้งแต่ โอเคไหมลูก ได้ไหมคะ คือฉันเรียนที่นี่มาตั้งแต่ฉันอายุเท่าไหร่คะเจ็ดปี โอเคไหมนี่คือการใช้ since นะคะ เคลียร์ อ่ะ ทีนี้จุดที่พี่ต้องการจะให้ดูคืออะไรคะอ่าคืออันนี้เป็น point สุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะเฉลยรวดๆนะคะ ก็คือว่าพี่บอกว่า since ใช้กับ present perfect ใช่ไหมคะ หนูดูนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ โอเคไหมอ่ะแต่พอด้านหลังเป็นไงคะ ตอนฉันอายุเจ็ดขวบใช้ present perfect ไหมคะ ไม่ค่ะ เราใช้เป็นอะไรคะ ตั้งแต่ตัวนี้มันตั้งแต่เวลาในอดีต เคลียร์ป่ะ บางคนจะสับสนว่าเฮ้ยทำไมตรงนี้พี่ไม่ใช้เป็น present perfect มีคนเคยถามนะคะ ก็คือ perfect มันจะอยู่ตรงนี้ ส่วนอันนี้คือจุดเวลาใน จุดเวลาใน ในอะไร ในอดีต โอเคไหมคะ อ่า ผ่านนะลูก โอเค อย่างนั้นวันนี้ไลฟ์ก็จบไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยแบบฝึกหัดกันรัวๆเลย แล้วก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจต่อไป วันนี้ทุกคนได้รางวัลแล้วเนาะ อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าคน ห้าคนที่ทำ exercise ได้ ได้ตั้งห้าลายในวันนี้ เก่งมาก โอเค อ่ะ อย่างนั้นจบไลฟ์ไว้เท่านี้แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในรอบต่อๆต่อๆไปนะคะ อ่ะ ตอบเองเลยที่เหลือมารัวๆเลยนะคะ กีตาร์กาฟิลค่ะ Valentine's Day ใช้ Valentine's Day since ค่ะ ต่อมาของหนู last July ค่ะ since ค่ะ โอเคค่ะ Valentine Day ใช้ since